ซึ่งต้องบอกคำนี้ครับโคตรโคตรเลยครับยังดีตรงที่ไม่ถึงกับหักนะครับแต่ทำให้แข้งไทยของเราอย่างชนาธิปเนี่ยก็ช้ำเลยนะครับ เร็วจริงๆต้องบอกคำนี้นะครับ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับคุณผู้ชมนะครับต้องชนะเท่านั้น6แต้มเต็มเลยนะครับในเที่ยวนี้ ซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากันลืมเลยนะครับที่ผมเข้าไปเช็คดูนะฮะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้คุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับ แน่นอนว่าในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเบื้องหลังเกม Kings Cup นะครับที่ทีมชาติไทยของเรานะฮะทัพช้างศึกนะครับพ่ายแพ้ต่อทีมชาติอิรักไป0-1นะคุณผู้ชมก็เชื่อว่าทุกคนทราบผลกันดีแล้วก็ได้ดูเกมกันทุกคนแน่นอนนะฮะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยนอกจากแฟนๆนะครับจะเซ็งกับผลที่เราแพ้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่ามีคอนเทนต์ไฮไลท์นะฮะของเกมเลยนะครับ แน่นอนว่าเป็นเรื่องของไอเบอร์10นะครับของอิรักนะ ที่ชื่อว่าโมฮันนัดอาลีนะครับไปเตะตัดล่างใส่ทางชนาธิปนะฮะในระหว่างเกมนะครับเตะซะลอยไม่เล่นบอลเลยนะครับคุณผู้ชมนึกว่าเป็นมวยวันแชมเปี้ยนชิพเลยนะครับซึ่งต้องบอกคำนี้ครับโคตรโคตรเลยครับนะฮะต้องใช้คำนี้เลยคำหยาบเลยนะครับนะฮะมันทำไปทำไมไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่ทราบกะว่าจะทำลายอาชีพนักฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยเอาจริงๆนะฮะเตะแบบนั้นนะครับ คือจังหวะมันไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมแต่มึงเนี่ยทำไปทำไมผมถามหน่อยนะฮะ ซึ่งถ้าผมเป็นนายกสมาคมฟุตบอลอิรักเนี่ยจะสั่งแบนแม่งสักปีหนึ่งไปเลยนะฮะ เสียชื่อทีมเสียชื่อทีมชาติหมดเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดังข่าวใหญ่เลยนะครับ ยังดีตรงที่ไม่ถึงกับหักนะครับแต่ทำให้แข้งไทยของเราอย่างชนาธิปเนี่ยก็ช้ำเลยนะครับ เร็วจริงๆต้องบอกคำนี้นะครับซึ่งชนาธิปเองก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาเนี่ยยังไม่เคยพบเคยเจอกับการที่โดนไล่เตะแบบนี้เลยนะฮะผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้โมนาตอาลีเนี่ยมันโมโหอะไรนะครับ มันมีแรงจูงใจอะไรมาก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าชนาธิปเองก็ลงมาเป็นสำรองนะแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นกวนตีนอะไรกับมันด้วยนะครับก็น่าจะหาที่ลงแหละผมเชื่อว่าน่าจะโมโหอะไรใครมานะครับแล้วก็เตะแบบไม่สนเพื่อนซะเลยนะครับล่อถ้าตัวลอยเลยนะครับคุณผู้ชมฮะผมอยากจะถามว่ามึงบ้าหรือเปล่า ไปทำอย่างนั้นทำไมนะครับขนาดสุภโชคเนี่ยที่เป็นนักเตะสไตล์แบบขรึมๆเนี่ยนะฮะยังโมโหแบบน็อตหลุดเลยนะครับไอ้จังหวะตรงนี้นะครับวิ่งมาใส่กะว่าจะต่อยเลยด้วยซ้ำว่ากันเถอะนะฮะ ดีนะห้ามกันทันนะครับเกือบจะตะลุมบอลกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจบเกมเนี่ยเจ้าโมฮันนัดอาลีนะครับก็ไม่กล้ามารับเหรียญแล้วก็ฉลองแชมป์กับเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับ น่าจะกลัวสหบาทาก็ให้นะฮะคือหายหัวไปเลยว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ถึงขั้นว่าเรมินซูลาก้าเนี่ยยังต้องเดินมาดู ชนาธิปเลยนะครับแล้วก็เซ็งกับแข้งรุ่นน้องที่ไปไล่เตะคู่แข่งแบบนั้นนะครับดูไม่สบอารมณ์กับกรณีนี้เลยนะครับซึ่งชนาธิปเองเขาเองก็ให้สัมภาษณ์อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเองก็ไม่เคยเจอกับแบบนี้เหมือนกันที่มาไล่เตะเขานะฮะหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหนะครับทัวร์ลงยับครับใน IG ของเจ้าโมฮานัดอาลีนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่รู้จักคนไทยซะแล้วนะครับ ล่อไปเป็นหมื่นคอมเมนต์เลยครับคุณผู้ชม ลงไปถึงรถถังเองนี่คงจะได้เห็นภาพแล้วเจ้าตัวก็ลงคอนเทนต์นะครับว่า ขอนะครับติดทีมชาติหน่อยได้ไหมหมั่นไส้จริงๆครับมาเตะเจ้าเจของเราแบบนี้นะครับ <laughs> ก็บอกได้เลยว่าดีไม่โดนรุมประชาทัณฑ์ <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับกับเคสนี้นะครับที่ต้องบอกเลยว่ามัน ทำไมไม่รู้นะครับดีนะฮะที่มันไม่ถึงกับหักนะฮะเกือบจะ ทำลายอนาคตนักบอลเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหเล่นแบบไม่เอาเพื่อนจริงๆนะครับ อ่ะก็จบไปในเรื่องตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของผลการแข่งขันที่ออกมาเนี่ยเราไม่ได้แชมป์ก็ฝั่งอิชิเองก็กดดันเลยนะครับนะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับจริงๆก็กดดันมาสักพักแล้วแหละนะครับ ซึ่งเกมหน้าเนี่ยเรามีโปรแกรมในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับที่มี2เกมสำคัญก็คือการเจอกับไต้หวันแบบไปกลับเลยนะฮะ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ ต้องชนะเท่านั้น6แต้มเต็มเลยนะครับในเที่ยวนี้ ซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากันลืมเลยนะครับที่ผมเข้าไปเช็คดูนะฮะ ทั้งก็มีที่ว่าเข้าใจอยู่กับอิชิอิตอนนี้นะแล้วก็หลายๆคอมเมนต์ก็เริ่มหมดความอดทนกับอิชิอิแล้วนะครับ ประมาณว่าดูอีท่าแล้วก็น่าจะกลับญี่ปุ่นเร็วๆนี้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะน่าจะโดนปลดนะฮะตามนั้น คือจากนี้กดดันทุกเกมแน่นอนนะครับนะฮะเราพลาดไม่ได้แล้วนะครับกับเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในเกมที่เหลือนะครับ คือถ้าพลาดขึ้นมาก็เรียบร้อยครับเติร์กเมนิสถานที่ชนะเราไปนัดที่แล้วก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับโอกาสเข้ารอบของเขา มีสูงทีเดียวนะครับถ้าเราพลาดจากนี้นะก็รอติดตามแล้วกันโอ้โหต้องบอกเลยว่า งานนี้นะครับลุ้นระทึกแน่นอนสำหรับทีมชาติไทยนะครับในเกมที่จะลงเล่นในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเกมนัดที่เหลือนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ